เพื่อทำให้เกิดการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว พร้อมย้ำว่าการที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศจะไม่มีความคิดเรื่องการแก้แค้นแต่ต้องการเห็นความสามัคคีปรองดองและอยากให้ทุกคนทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสยุติธรรมยืนยันว่าจะไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นโดยยินดีจะรับฟังคำแนะนำและข้อเรียกร้องจากทุกภาคส่วน นายกรัฐมนตรียังได้ฝากประเด็นเร่งด่วนให้แก่หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงต่างๆที่มารับมอบนโยบายโดยการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอให้ทุกหน่วยงานจัดทำแผนงานแล้วส่งกลับมาให้คณะกรรมการนโยบายจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการโดยให้ยึดแนวนโยบายของรัฐบาลเป็นหลัก พร้อมฝากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปจัดทำแผนงานให้มีแนวทางสอดคล้องและงานในส่วนใดที่ไม่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ขอให้ปรับลดลง ขณะเดียวกันได้สั่งการให้ปรับลดจำนวนของคณะทำงานที่รัฐบาลชุดที่แล้วตั้งไว้ถึง สองร้อยแปดสิบสอง คณะโดยขอให้เน้นในด้านประสิทธิภาพมากกว่าปริมาณและนำข้อสรุปส่งกลับมาให้คณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมอบหมายให้กองบังคับการเทคโนโลยีสารสนเทศตรวจสอบเว็บไซต์หมิ่นสถาบันโดยตั้งคณะทำงานหรือวอลลุ่มเพื่อดำเนินการสกัดกั้นส่วนจะทำได้มากน้อยแค่ไหนขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์การทำงาน ส่วนการปราบปรามยาเสพติดและบ่อนการพนันนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าหนักใจเพราะเป็นงานที่ถนัดเคยทำสมัยรับราชการตำรวจ
ในยุครัฐบาลของนาย